มาซ่อมทีวีไม่มีเสียงนะครับ เป็น SAMSUNG จอสลิมนะนี่เร่งเสียงสุดแล้วไม่มีเสียงเลยนะครับ ภาพสวยงามนะครับ นี่ถ้ามันไม่มีฝุ่นนี่สวยเลยเนี่ย จอไม่จอไม่ได้กี่ฝุ่นไปหน่อยเลย นะครับ เราต้องเช็ดด้วยนะถ้าซ่อมเสร็จนี่นะซ่อมเสียงมันนี่แหละนะครับสักก่อนเดี๋ยวมาดูรุ่นมันนะครับนะ จอสลิมนะนี่นะถ้าเป็นอาการอื่นถ้าไม่ใช่ไม่มีเสียงเนี่ยผมข้ามเลยนะมันทำมาเยอะละครับ เรามาดูกันนะครับ ทีนี้รุ่นมันโอ้ฝุ่นมันก็เยอะเหมือนกันนี่นะ ปัดฝุ่นเลย อ่ารุ่นมันก็จะเป็น ซี เอส สอง หนึ่ง ซี ห้า หนึ่ง สอง ซี เจ นะครับไม่มีเสียงเสียงก็เสียบเข้านี่เรียบร้อยแล้วเสียบดาบมันเนี่ยเรียบร้อยแล้วไม่มีเสียงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ ข้างในลำโพงต้องขาดแน่ๆเลยนี่นะ นี่ก็เปิดฝาหลังออกมานะครับก็เห็นเป็นมีฝุ่นเยอะแยะเลยเดี๋ยว มันต้องเป่าฝุ่นซะหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเป่าก็ได้ถ้าถ้ามันไม่เสียงดังเนี่ยก็ มาดูตรงลำโพงมันก่อนดีกว่านะแล้วค่อยเป่าเดี๋ยวฝุ่นมันจะฟุ้งเดี๋ยวมันจะมี โรคสีหนูมา ตั้งมิเตอร์ที่คูณหนึ่งเพื่อวัดดูลำโพงหน่อย โอ้เป็นจริงๆด้วยเนี่ยลำโพงมันขาดจริงๆด้วยนี่นะ โอ้แบบนี้มันก็ดีนะสินะ ง่ายสิแบบนี้โอ้ลำโพงมันขาดจริงๆนะเพื่อนนะ ข้างนี้ดังอยู่นะครับ แต่ลำโพงตัวนี้ขาด ไม่แน่ใจว่าลำโพงสองตัวนี้เขาจะต่ออนุกรมกันหรือเปล่านะครับ ไม่เห็นอนุกรมเลย ตรงกลมกันป่ะเนี่ย เออเนาะ อ่ะขาดขาดตัวนี้ แล้วทีนี้เราจะเอาลำโพงมาต่อเข้าตัวนี้มันจะทำให้เครื่องดังไหม นะครับ เพราะว่าลำโพงมันขาดไปตัวหนึ่งนะครับนะ ลำโพงขาดไปตัวหนึ่ง ถ้าเป็นลำโพงต่อในลักษณะของการอนุกรมกันนี่มันก็จะไม่ดังเลยนะ อ่ามันก็จะไม่ดังเลยถ้ามันขาดไปตัวหนึ่งมันก็จะไม่ดังเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันต่อแบบขนานนะ มันก็จะจะต้องมีเสียงอยู่นะครับ เดี๋ยวดูกัน เป็นอะไร เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน เดี๋ยวนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลยเออมีภาพขึ้นมาแล้ว <coughs> ลำโพงข้าง ข้างข้างนู้นข้างนู้นดีอยู่ แล้วทีนี้เราก็เอาลำโพงเครื่องเสียงเครื่องอะไรเราเนี่ยซึ่งเราต่อสายมาลองเครื่องเราประจำนี่แหละ เอามาต่อเข้ากับลำโพงตัวนี้มันขาดนี่บาง ดังปะวะ ก็ไม่ดังคือเก่ามันนั่นแหละ ไม่เห็นดังเลย ไม่ดังนะครับไม่ดังไม่ดัง ไม่ดังนะครับลำโพงขาด แล้วก็ขยายไม่ดังด้วยนะครับนะ ไม่เป็นแบบนั้นเครื่องก็เปิดแล้ว โอเคโอเคเดี๋ยวทีนี้ก็คงจะต้องปัดฝุ่นแล้วก็ลองมาไล่ดูว่า อ่ามันจะพังที่ตัวไหนอย่างไรนะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่ผมกำลังจะถอดแจ็คแล้วพอดีมันแจ็คมันขยับได้ เหมือนหลวมๆนะ ไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นสาเหตุแห่งการที่มันไม่ดังด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ เออนี่นี่นี่เห็นไหม เอ้ยมัน ถ้าเป็นตรงนี้ละง่ายนะเนี่ยนะครับแต่ลำโพงขายไปแล้วนะข้างหนึ่งนะ โอ้โหถอดยากด้วยนี่นะ ไอ้ผมก็กดแล้วนะไอ้เนี่ยนะ เฮ้ย นะครับ เอาใหม่นะครับนะ ดึงบ่ออกไปนั่งมันอยู่นานไม่เป็นไรมันเสียบอยู่นั่นแหละ นี่ไงโอ้โหใช่แน่แน่เลยทีนี้เนี่ยนี่เห็นไหม ไปดูครับดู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  นี่นะครับนะ นี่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  เอ้ยมันต้องใช่แน่ๆเลยเดี๋ยวผมบัดกีเข้าไปก่อนนะครับ ลำโพงต่อในลักษณะไม่ใช่อนุกรมนะครับ ถ้าขยายสเตอริโอ อ่าเขาต่อเป็น mono input ไว้นะครับนะ ถ้าขยาย เป็นแบบสเตอริโอนะครับ แต่เขาต่อเป็นอ๋อมันคือบ่ ห่อนบ่อย่างไรอย่างนี้ ไม่ไปหัวแรงหมดสภาพแล้วนะครับ เนี่ยแตกมากเลยนี่นะ ปลายหัวแรงหมดสภาพแล้วสั่งซื้อแล้วเหรอครับยังไม่มาถึงเลย สั่งซื้อก็ไม่ได้สั่งยากนะ อันไปซื้อให้แน่เนี่ยนะประมาณนี้ครับ สั่งตัวเองนี่แหละ อ่าเมื่อกี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวนี่แหละแจ็คแจ็คแตกนี่ก็เป็น สาเหตุแห่งการที่ไม่มีเสียงได้เช่นเดียวกันนะครับแตกเยอะเลยนะครับนะ ที่แรกมันอาจจะไม่แตกขนาดนี้แหละนะครับมันอาจจะแค่หลุดหลวมธรรมดานะพอดีผมหมุนฝาหลังมันออกมานะมันก็เลยแตกมากก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือมันอาจจะไม่ใช่สาเหตุเลยก็ได้มันแตกตอนที่ผมหมุนน็อตออกมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไปได้หมดนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง เปลี่ยนตะกั่วมันสักหน่อยนะครับโดยการเอาหัวแรงไว้ด้านล่างแบบนี้ อ่าตะกั่วใหม่ก็อยู่ด้านบน นะโอเคนะ อันนี้ค่อยมาดูกันว่าดังหรือเปล่า อ่ะโอเคโอเค โอ้ยนั่นแหละโอ้ยยังยัง เอาใหม่เอาใหม่ นี่ โอ้ยเมื่อกี้แบบโปรแกรมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาฟังดูดังว้าว อ่ามันต้องดังแน่ๆเลย อย่างน้อยมันต้องดังละข้างหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นที่แจ็คนะพูดถึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
นี่ใส่เข้าโอ้ตายแล้ว
เอา
จริงๆด้วย
เตรียมเซียนมาด้วยครับเพราะว่าตอนนี้หายใจหายคอแทบไม่ทั่วท้องเลยเพราะว่าแล้วเราไม่เคยขายราคานี้เลย
ดังแล้วเห็นไหมแต่ข้างนี้ไม่ดัง ถ้าขยายมันทำงานได้หรือเปล่า ปรับมิเตอร์ไปที่
เตาแก๊สหน้ากระจกนิรภัยสามหัวดูราคากันก่อนครับขายสามพันกว่าเราก็ขายแต่วันนี้ไม่ต้องครับ
เอ ซีแบบนี้ วัดหน่อยว่าเข็มมันกระดิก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 ไหม
สองพัน กว่าเราก็ขายแต่วันนี้ไม่ต้องครับ
เห็นไหมเข็มมันกระดิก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 
เพราะอะไรพี่ลูกค้าเคยขายนะคะหนึ่งตัว เอ โอ วาเลยที่นี่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ถ้าขยายทำงานได้
พันห้าเก้าสิบก็ไม่ต้องขายพันต้นๆก็ไม่ต้องขายเพราะวันนี้เอากันแค่สามหลักจ่ายเพียงแค่เก้า
เอา สายลำโพง ที่ใช้ในการ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบ
ต่อกับเครื่องเสียงเราเรามาใส่ไปหน่อย
บาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโทรได้โทรซื้อได้ซื้อนะคะจองได้จองเดี๋ยวนี้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอสามสิบนาทีสุดท้ายค่ะ
ดังแล้ว สรุปอาการเสียง่ายมากเลยหนึ่งนะแจ็คแตก สองต่อมาก็คือลำโพงขาดนั่นเอง ลำโพงขาดก็ไม่ใช่เรื่องยาก เอามาเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าไม่มีก็ซ่อมนะครับลำโพงผมพาซ่อมหรือยังไม่รู้นะซ่อมลำโพงโทรทัศน์ที่หาซื้อไม่ได้โอ้โห มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากนี่ ลำโพงตัวละแปดสิบบาท หาซื้อไม่ได้ซ่อมเฉยเลยนะผมเนี่ยแกะออกซ่อมโอ้ยจะไปทำขนาดนั้นเนี่ย ผ่านไปนะครับนะหน้าตาเป็นแบบเนี้ยอยู่ข้างในนี่จะมีเหล็กดูดด้วยดิมีแม่เหล็กนะครับนะ มีแม่เหล็ก เราแกะออกมาเราถึงจะเห็นแม่เหล็กที่เขาใส่ครอบไว้อย่างนี้เพื่อป้องกันสนามแม่เหล็กที่มากวนหลอดภาพทำให้สีมันเหลื่อมมันอะไรต่างๆเพราะสนามแม่เหล็กเขาก็เลยเคลือบไว้นะครับลำโพงเสียลำโพงเก่าอย่าทิ้งครับเก็บไว้ แกะมันออกมา แกะแม่เหล็กออกมานะครับเอาแม่เหล็กรวมไว้ เอาไว้ทำไม เอาไว้ให้สำหรับ ขายให้สำหรับคนที่เอาไปลงหนองสระป่า กันกันคนซอดป่า <coughs> ถามว่ากันได้จริงไหมไม่จริงครับ กันไม่ได้หรอก แต่เขาอยากจะได้เราก็ขายไป ก้อนละห้าบาทสิบบาทว่ากันไปนะครับ ก็เขาอยากได้ <laughs> ความรู้ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเอาแม่เหล็กไปลงหนองสระป่ากันไม่ได้เด้อแล้วทีนี้ขายให้ใครอีกครับ ขายให้กับผู้ที่ไปชม YouTube ที่เขาเอาลวดลวดมาพัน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 เอาหัวเทียนมอเตอร์ไซค์มาติดใส่แล้วก็ไปต่อใส่กับหลอดไฟหลอดไฟหลอดไอ้ขาวๆอะไรนะที่มันมีแบตในตัวหลอดไฟสว่างขึ้นโอ้โหแล้วไปขายให้พวกนั้นนะครับ <coughs> เขาอยากได้ ขายครับ ถ้าขายเป็นเศษเหล็กกิโลละห้าบาทนะถ้าขายเหล็กดูดเนี่ยห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับขายขายเหล็กดูดนะ และอีกอย่างหนึ่งนะถ้าไม่ขายตรงไหนเลยก็เอาเชือกมาร้อยตรงเหล็กดูดมันเอาไว้ดูดเหล็กเอาไว้ดูดน็อตโอ้มีประโยชน์เยอะ นะครับ เอาเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยน้องพงแท้เลยเนี่ยของแท้เลย มันจะไม่แท้ได้ยังไงล่ะ โอเคครับ โอ้ หยิบผิดตัวมาวัดวัดทำไมมันไม่ดังทีแรกเป็นเพราะอะไรเลยทีเดียว เอ๊ะมันอาจจะสายมิเตอร์ไม่สะอาดหรือเปล่าครับ งงเลยผม อ้าวทีนี้มาฟังเสียงดู หลังจากที่ซ่อมแจ็คแล้วเปลี่ยนลำโพงหน่อย ไม่เห็นดังเลยมันต้องปล่อยให้เครื่องมันเปิดก่อนมันกำลังไฟมันกำลังกระพริบอยู่ ใจห่อนว่ามันไม่รุ่น
แล้วก็ไฟที่ห้าถัดไปคืออะไรจ๊ะ เอาแว่นไปด้วยค่ะ จะได้ดูเท่ดูเก๋มีสไตล์แบบนี้ค่ะ ชิ้นที่ หก และมาพร้อมกับ หก สไตล์เจ็ด
เท่
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ชิ้น
ลำโพงแปดโอห์ม
เราจบแค่นี้เลิกจบแค่นี้แต่ตอนนี้ไม่ถึง ยี่สิบ สายแล้วที่จะได้เพิ่มให้อะไร shopping bag ใบใหญ่
อันนี้คือนักขายนะครับนักขาย เสียงจากนักขาย โอเคนะครับนี่ก็คือการซ่อมมัน แล้วทีนี้ก็ไปดูจุดบัตรกีอะไรต่างๆนะที่มัน จะเป็นปัญหาอยู่นะครับ ทางวิเลิงถาก็คงจะต้องไปทำตรงนั้นต่อนะครับนี่ขนาดซ่อมภาคเสียงเนี่ยยังต้องไปดูลายวงจรด้วยนะครับหลักใหญ่ใจความก็คือ ลำโพงมันขาดนะครับ หลังจากที่ ไปดูแล้วก็เป็นลำโพงต่อในลักษณะของการ ภาคขยายเสียงเป็นแบบสเตอริโอนะครับสเตอริโอแต่ว่าการต่อใช้ใช้งาน Input Mono นะครับ ก็คือในลักษณะดังกล่าวเนี่ยถ้าขาดไปหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวก็ต้องจมูกอยู่ดังอยู่นะครับแต่ในที่นี้ไม่ดังตรวจสอบเห็นแล้วเป็นแจ็คหลวมนะครับแจ็คหลุดนะครับโอเคนะ ทำก่อนบัด สิบแล้วไงครับอ่านะครับนี่ก็แจ็คมันหลุดตรงนี้เห็นไหมครับมันหลวมอยู่ผมก็ทำการบัดกรีแล้วลำโพงก็เปลี่ยนแล้วนี่ลำโพงเปลี่ยนแล้วแล้วก็มาบัดกรีซีเวิร์เขาหน่อยตรงตรงไฟแบกนั้นไม่ค่อยหลวมเท่าไหร่นะครับ อ่าผมใช้เวลาช่วงนี้และอีกอย่างหนึ่งผมก็ไปมองดูคอมเมนต์อ่าเยอะๆเลยนะครับนี่ผมลงคลิปวิดีโอไว้ อ่าสายตาก็ซอนแลนมาแล้วมาเห็นโอ้มีมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นี่ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อคลิปวิดีโอเลยเนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาเลยช่วงนี้ขนาดคลิปวิดีโอยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับนะผมมาดูคอมเมนต์อยู่เผื่อใครถามนะอะไรนะพี่อิสระอะไรถามมาพี่ครับ <laughs> ผมแอบ แอบมันคืออะไรวันนี้นี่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  ผมแอบ แอบอะไรวะ ผมแอบ ของผมมีเสียงแหบครับอะไรไม่ไม่รู้นะครับแอบไม่รู้นะไม่เข้าใจเลย ต่อต่อ พิมพ์ไม่ถูกด้วยนะครับบางทีภาษาไทย <laughs> ภาษาไทยมันมันผิดผิดมันผิดเลยพี่นะว่ามันมันเป็นไงก็ไม่รู้นะภาษาไทยเขาเนี่ยนะ เออตัวหนังสือผิดผิดเลยพยายามอ่านให้ถูกมันก็ยังไม่ถูกอยู่ อ่านะครับนะผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละครับนะเดี๋ยวผมจะไปตอบอยู่ แต่ผมเห็นทุกคอมเมนต์นั่นแหละ เนี่ยแต่ว่าผมต้องทำงานด้วยนะ ภาระหนักอึ้งเลยผมเนี่ยเนี่ยทำความสะอาดนะทำความสะอาดอะไรต่างๆนะก็น่าจะจบนะครับตอนนี้นะ มันเป็นแบบนั้นนะครับนะตอนนี้มันแท่นอะไรวะเนี่ย มันแท่นอะไรวะเนี่ย เค เอส บี แอล นะครับนะ เค เอส บี แอล ไปดูแท่นตรงนี้นะครับ นะครับอยู่แถวๆนี้แหละ เค เอส บี แอล นะครับถ้าเพื่อนอยากเห็นวงจรมันนะโอเคครับ ผมใช้อะไรล้างไอ้ไอ้เนี่ย แผ่นวงจร ทินเนอร์ทินเนอร์นี่ทินเนอร์เนี่ย ทินเนอร์นะ ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนชอบความหอมแบบไหนเพื่อนแล้วแต่เลยมันคือทินเนอร์นะครับนะผมบอกเลยมันคือทินเนอร์ ทินเนอร์ที่ใช้ผสมสีนี่แหละ แล้วทีนี้ก็ไปหาขวดมาแบบนี้ขวดแบบนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะ ในนี้ นะครับนะแต่ขวดนี้ผมบอกเลยนะเพื่อนอย่าไปเอาขวดที่มันสะอาดนะเพราะว่าทินเนอร์มันใสแล้ว เพื่อนมันจะมากินนะครับเพื่อนที่มาเล่นด้วยมันจะมากิน ทำไมมันจะกินแล้วมันเป๊กครับมันเป๊กมันเป๊กมาแล้วมันเห็นไอ้ มันเห็นน้ำใสๆเหมือนน้ำน่ะ ลองข้อไอ้หวานนี่นะเอาใส่เข้าไปเพื่อนตายอีกยากนะ โดนข้อหาเก็บทินเนอร์สารเคมีอันตรายไว้ ไม่พ้นจากมือเด็กน้อยจากขี้เหล้าอีก ติดคุกอีกโอ้ยาก เจาะรูซะหน่อยนะ เอางี้แหละ เนี่ยได้แล้ว แฟบล้างเลยนี่ ล้างเลย ง่ายมาก ถังหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทที่นี่ล้างอยู่หลายเครื่องอยู่เว้นแต่ว่ามันจะ ความทิม มันเฮีย นะครับนะล้างได้โอเคนะครับนะทีนี้รู้แล้วนะครับนะง่ายมาก บางคนยังไม่รู้นะครับเป็นแบบนั้น มาเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับผมทำงานไปแล้วผมก็มาเล่าสู่เพื่อนฟังในลักษณะของการแชร์ประสบการณ์แบบนี้นะครับ ไม่ได้ตั้งต่อตั้งหน้ามาทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนดู เอ่อไปหาเครื่องมามาจัดวางแผนแล้วก็มาทำให้เพื่อนดูไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมทำงานไปแล้วผมก็เล่าไปเรื่อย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  แล้วเพื่อนก็มาดูไปดูประสบการณ์ผมทำงานไป ในแต่ละวันวันนี้ตรงกับวันที่สองนะครับ สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพื่อนนะ คลิปวิดีโอยังไม่มีเวลาตั้งชื่อเลยมันลงไปมันต้องตั้งชื่อตั้งค่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะไอ้ไอ้ตรงเวลาเราลงคลิปวิดีโอผมไม่ค่อยมีเวลานะพูดถึงนะ ว่าผมทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ย น่าจะเป็นช่วงเย็นนู่นแหละ นี่ครับเดี๋ยวผมต้องทำการเป่าฝุ่นแล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วลองเครื่อง แล้วก็ต้องไปเอาผ้าเช็ดน้ำมา ชุบน้ำมาเช็ดหน้าจออีกโอ้มันหลายขั้นตอนนะครับนะ สองลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ <laughs> นี่ลดเสียงได้ด้วยอ่าโอเคนะดูใหม่นี่เลย สุดยอดแห่งนวัตกรรมนะครับสุดยอดแน่ๆนะครับนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ